สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ที่จะเริ่มต้นหัวข้อใหม่ ตามที่เราคุยกันไว้แล้ว เนื่องจากว่า คะแนน ผู้ที่ต้องการเรียนหัวข้อนี้เยอะกว่า ก็เลยเลือกหัวข้อนี้ก่อนนะ ฉะนั้นก็หัวข้อนั้นก็ ค่อยเรียนกันต่อจากเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือ คำอธิษฐานที่สำฤทธิ์ผลนะคะ ถ้าจบ เรื่องนี้แล้วก็จะต่อ เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์กับของประทานนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านที่ติดตามเรียนรู้พระคำของพระเจ้านะคะ และเชื่อแน่เหลือเกินว่า ท่านจะได้รับคำตอบจากพระวจนะของพระองค์ ดิฉันได้อธิษฐานตลอดในการสอนพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางออนไลน์นี้นะคะ ก็คือ ขอพระเจ้าที่จะทรงตรัสผ่าน พระวจนะที่ดิฉันสอนนี้กับพี่น้องทุกๆท่านตามที่พระองค์ทรงประสงค์ ที่จะไม่เป็นไปตามความคิดและความปรารถนาของผู้สอน แต่ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทรงประสงค์จะตรัสกับ คนของพระองค์นะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสที่จะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ ขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใยเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นบุตรของพระองค์ และพระองค์ก็ทรงประสงค์ที่อยากจะอวยพระพรในชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงประสงค์ที่จะนำพาทรงช่วยเหลือ และที่จะทรงตอบทุกคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลายต่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำถ้อยคำของพระองค์ที่เราจะเรียนด้วยกัน ขอทรงเปิดเผยความเข้าใจและความจริงแห่งพระคำของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์อย่างถูกต้อง เรียนรู้ที่จะอธิษฐานอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นหัวข้อที่ คริสเตียนทุกคนคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างจะรู้จักดี และก็เรามักจะเรียนรู้ตั้งแต่ วันที่เรารับเชื่อแล้วนะคะ วันที่เรารับเชื่อเราก็ อธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในใจ และหลังจากนั้นเราก็จะถูกสอนว่าเราควรจะอธิษฐานอย่างไรนะคะ เพราะการอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นลมหายใจของคริสเตียนก็ว่าได้นะคะ เราก็จะถูกสอนให้อธิษฐาน อันดับแรกเลยก็คือมีอะไรต้องการก็อธิษฐานกับพระเจ้านะ บอกกับพระองค์นะ มีอะไรอยากจะขอก็ขอเลยนะ เพื่อจะพิสูจน์ให้รู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของท่านได้นะคะ แต่ หลายครั้งก็เกิดความเข้าใจผิดนะคะว่าการอธิษฐานแท้จริงคืออะไรกันแน่นะคะทำไมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนนะคะ บางครั้งเนื่องจากว่าหลายคนมาจากศาสนาเดิมนี้ที่เคยเชื่อเคยปฏิบัติมาก็คิดและเข้าใจว่าการอธิษฐานเป็นการสวดมนต์นะคะแล้วก็คือ ที่จะมีแต่บทที่จะเขียนไว้ แล้วก็มีบางแห่งก็เราก็จะสอนผู้เชื่อใหม่เขียนเป็นคำอธิษฐานให้เขาแต่บางทีเขาก็จะเรียกว่าเป็นบทสวดมนต์ก่อนนอนก่อนอธิษฐานก่อนทานอาหาร ก่อนทำสิ่งอื่นใดหรือเป็นคำสวดมนต์ที่ขอที่จะให้พระเจ้าช่วย แล้วก็จะมีบท เดียวตลอดแล้วก็ท่องตามบทนั้นตลอดนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วคำอธิษฐานการอธิษฐานไม่ใช่การสวดมนต์นะคะ และก็ เราก็ชินว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า ก็จะมีผู้แนะนำเราบอกว่ามีอะไรให้เราอธิษฐานขอต่อพระเจ้า เราก็เกิดการเข้าใจผิดคิดว่าการอธิษฐานก็คือ การขอเท่านั้นถ้าไม่มีอะไรจะขอก็ไม่อธิษฐาน ใช่จริงอยู่ พระวจนะของพระเจ้าสัญญาไว้นะคะพระเยซูสัญญาไว้ในมัทธิวบทที่7ข้อ7ว่าจงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่านนะคะ ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าได้ สัญญาไว้นะว่าเราขอและจะได้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการอธิษฐานคือการขออย่างเดียวนะไม่มีอะไรต้องขอก็ไม่ต้องอธิษฐานนะคะ เรารู้ว่าเราเชื่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นะคะและในฐานะของเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า ฉะนั้นระหว่างพระเจ้าเป็นพระบิดาและเราทั้งหลายเป็นพระบุตร การอธิษฐานเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อนะคะ เป็นการที่ลูกคุยกับพ่อ ฉะนั้นการอธิษฐานเป็นการพูดคุยหรือการสนทนา ระหว่างเราที่เป็นลูกกับพ่อ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็การอธิษฐานก็ไม่ใช่การสวดมนต์ การอธิษฐานก็ไม่ใช่เป็นการขอเท่านั้น หรือบางทีมากไปกว่านั้นก็คือบางคนก็เอาง่ายๆเลยก็คิดว่าการอธิษฐานก็เหมือนกับ ท่องคาถานะบางทีก็จดพระสัญญาของพระเจ้าบางตอนไปเป็นคำอธิษฐานแล้วก็พูดซ้ำๆซักๆในประโยคหรือในบทนั้นและเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเมื่อเราท่องแล้วหรืออธิษฐานตามนั้นแล้ว จริงๆแล้วก็ไม่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะถ้าเราจะทำหรือจะใช้แต่เราจะใช้วิธีนั้นเท่านั้นเป็นเหมือนกับการท่องคาถาและคาดว่าสิ่งที่เราท่องนั้นจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรานั้นก็ไม่ใช่นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเสียใหม่นะคะว่าการอธิษฐานที่แท้จริงนั้นคือการพูดคุยหรือการสนทนากับพระเจ้า ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เดิมโดยเฉพาะพระธรรมสดุดีซึ่งเป็นคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิด เราจะรู้ดีว่าการอธิษฐานเป็นเช่นไรในแต่ละสถานการณ์นะคะ ก็เป็นเหมือนกับดาวิดคุยกับพระเจ้า เมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ความทุกข์เขาก็คุยถึงความทุกข์เมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ ความกลัวเขาก็พูดถึงความกลัวเมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ชื่นชมยินดีเขาก็สรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์นะคะนั่นเป็นสิ่งที่สอนเราและก็สื่อให้เราได้เข้าใจถึงการอธิษฐานอย่างถูกต้องนะคะถ้าเราอ่านพระธรรมสดุดีหลายๆบทที่เป็นคำอธิษฐานของท่านกษัตริย์ดาวิดเราจะเข้าใจคำอธิษฐานหรือการอธิษฐานดีนะคะ หรือว่าหลายครั้งเราเคยไหม ในการอธิษฐาน บางครั้งเราก็อธิษฐานขอ บางเรื่องเป็นเวลานานแล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบสักทีและเราก็คิดว่า พระเจ้าได้ยินเราหรือเปล่าเราเริ่มจะสงสัยนะคะ หรือ บางอย่าง เราอธิษฐานขอแล้ว นะคะ และเราก็ รู้สึกว่าไม่มีวี่แววเลยว่าจะได้รับคำตอบเหมือนคำอธิษฐานของเราขึ้นไปถึงแค่เพดานเท่านั้นไม่ไปถึงพระเจ้า บางครั้งก็อธิษฐานขอก็ได้ทันที หรือบางครั้งยังไม่ได้อธิษฐานขอเลย เพียงแค่คิดเท่านั้น ก็ได้รับแล้ว นะคะเราเคยมีประสบการณ์เหล่านี้ไหมคะ นะคะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการอธิษฐาน แน่นอนเราทุกคนเมื่อเราอธิษฐานแล้ว เราก็ต้องการที่จะได้รับคำตอบทุกครั้งไม่ว่าจะ ให้หรือไม่ให้ใช่หรือไม่ใช่นะคะแต่ถ้าเป็นได้เราก็ต้องการที่จะได้ ตามที่เราขอทุกครั้งไปนะคะและให้เป็นเหมือนกับที่เราขอด้วยนะคะ ปัญหาที่หลายครั้งเราไม่ได้รับคำตอบ ไม่ได้อยู่ที่พระเจ้านะคะ เพราะว่ามีพระสัญญาของพระเจ้ามากมายเกี่ยวกับ ที่จะทรงตอบคำอธิษฐานเรานะคะ หรือว่าพระเจ้าตรัสมุสาหรือแน่นอนไม่ใช่อย่างแน่นอน หรือพระเจ้าช่วยเราไม่ได้หรือก็ไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ และเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจะทรงตรัสมุสา เพราะในพระเจ้าไม่มีความแปรปรวนไม่มีการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่ใช่เป็นเหมือนมนุษย์ที่พูดแล้วจะไม่ทำตามนะคะ ฉะนั้นปัญหาอยู่ที่ไหนนะคะที่เราไม่ได้รับคำตอบ ไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะตอบ แต่ปัญหาอยู่ที่ เราทั้งหลายเองที่เชื่อในพระองค์นะคะ ฉะนั้นในหัวข้อ นี้ดิฉันจะมีโอกาสสอนถึงปัญหาทำไม เราไม่ได้รับคำตอบในคำอธิษฐาน เราควรจะอธิษฐานเช่นใดอย่างไร และพระวจนะของพระเจ้าสอนไว้อย่างไรเกี่ยวกับการอธิษฐานอย่างถูกต้องและเป็นการอธิษฐานที่จะได้รับคำตอบทุกครั้งนะคะ ฉะนั้นประการแรกที่ดิฉันจะพูดถึงก็คือ อุปสรรคที่ทำให้คำอธิษฐานของเราไม่สำฤทธิ์ผลนะคะ อุปสรรคที่ทำให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราไม่ได้แน่นอน การอธิษฐานของเรามีอุปสรรคแน่นอนนะคะ พระเจ้าไม่ใช่ผีนะคะ เพราะว่า เมื่อเราขออะไรก็ให้ หรือเมื่อเราบนบานศาลกล่าวให้ในสิ่งที่เขาเรียกร้องแล้วเขาก็จะให้ตามที่เราปรารถนา พระเจ้าสนใจในชีวิตของเราด้วย ผีไม่ได้สนใจว่าเราจะดีจะชั่ว เราขอถูกใจมันก็ให้นะคะ แต่ถ้าผิดกันก็ ทำร้ายเราเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะทำตัวอย่างไร เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ตามนั้น ผีมารซาตานไม่ใส่ใจ แต่พระเจ้าใส่ใจนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราขอ พระเจ้าที่เราเชื่อนั้น พระองค์มักจะเปรียบเทียบพระองค์เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนบิดานะคะ ฉะนั้นมีพระเจ้าของพระเจ้าตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า บิดาในโลกนี้ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน มากกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับลูกของพระองค์นะคะ ฉะนั้น นี่เป็นคำสัญญาของพระองค์ และในพระธรรมยอห์นนะคะ ยอห์นบทที่ 15 ข้อ 7 ก็ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายสนิทอยู่ในเราและ ถ้อยคำของเราอยู่ในท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นโอ้ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ถ้าปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น เราทั้งหลายคงปรารถนาและก็ต้องการอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ โอเค สิ่งแรกเลยให้เรามาดูด้วยกันถึงอุปสรรคและปัญหาในการที่พระเจ้าไม่สามารถตอบคำอธิษฐานของเราได้นะคะ สิ่งแรกเลยให้ <coughs> ขออภัยค่ะ ให้เปิดไปดูในพระธรรมมัทธิวนะคะ มัทธิวบทที่ 18 ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 นะคะ ข้อที่ 15 ไปจนถึงข้อที่ 20 นะคะ ได้อ่านว่า หากว่าพี่น้องของท่านผู้หนึ่งทำผิดบาปต่อท่าน จงไปแจ้งความผิดบาปนั้นแก่เขา2ต่อ2เท่านั้น ถ้าเขาฟังท่าน ท่านก็จะได้พี่น้องคืนมา แต่ถ้าเขาไม่ฟังท่าน จงนำคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย ให้เป็นพยาน 2-3 ปาก เพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งความต่อคริสตจักร ถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีก ก็ให้ถือเสียว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติ หรือคนเก็บภาษี เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลก ก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลก ก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์เหมือนกัน เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายอีกว่า ถ้าในพวกท่านที่อยู่ในโลกสองคนจะร่วมใจกันขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ก็จะทรงกระทำให้ ด้วยว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น นะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงเกี่ยวกับความขัดแย้ง ระหว่าง คนสองคนขึ้นไปนะคะ แต่จริงๆในวันนี้ประการแรกเลยที่ดิฉันจะพูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างบุคคล แต่เป็นความขัดแย้งซึ่งอยู่ภายในตัวของคนคนนั้นเองที่อธิษฐานนะคะ ซึ่ง เป็นคำอธิษฐานที่ขัดแย้งกับการดำเนินชีวิตของเขา นะคะ ดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกคนที่มาเชื่อในพระเจ้านั้น สิ่งหนึ่งที่เราปรารถนาอย่างยิ่งคือเราอยากจะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็ง เราอยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น เราอยากจะรักพระเจ้า เราอยากจะรับใช้พระเจ้า เราอยากจะเป็นเหมือนพระเยซูนะคะ แต่ก็หลายต่อหลายครั้งเราก็ได้อธิษฐานนะคะ และก็ขอต่อพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยที่จะให้เราเป็นคริสเตียนที่โตขึ้น รักพระเจ้ามากขึ้น เชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้น ดิฉันเชื่อแน่ว่านี่เป็นคำอธิษฐานของหลายคนที่เชื่อในพระเจ้า แต่หลายต่อหลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานและอธิษฐานและก็อธิษฐาน วันผ่านไปเดือนผ่านไปปีผ่านไปจนเป็นหลายปี เราก็ยังไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิต อย่างแท้จริง ชีวิตคริสเตียนเราก็ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเพียงพอ ความเชื่อก็ดูเหมือนจะถดถอยอีกซ้ำไปนะคะ ฉะนั้น ทำไมคำอธิษฐานของเรามันไม่เป็นจริงสักที เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้น มีความเชื่อมากขึ้น รักพระเจ้ามากขึ้น หลายต่อหลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานเช่นนี้แล้ว เราก็คาดหวังว่าพระเจ้าจะเข้ามาทำการอัศจรรย์ในชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเราปรับเปลี่ยนเรา ช่วยให้ใจของเราโอ้ฮึกเหิมรักพระเจ้ามากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น มีความเชื่อมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย และชีวิตของเราก็เหมือนเดิม ยังดำเนินเหมือนเดิม ยังไม่เห็นโตขึ้น ยังไม่เห็นมีความเชื่อ ก็ยังไม่รักพระเจ้ามากขึ้น ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น นะ ฉะนั้น หลายครั้งชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ในประจำวัน ขัดแย้งกับคำอธิษฐานของเรา เพราะเรา คาดหวังว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าจะทำงานทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราโยนความรับผิดชอบนั้นให้พระเจ้าเลย โดยที่เราไม่ได้ลุกขึ้นทำอะไรเลย เราอยากรู้จักพระเจ้าเราก็ ไม่เรียนพระคัมภีร์นะคะ เราอยากจะมีความเชื่อเราก็ไม่อ่านพระวจนะของพระเจ้า ไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะความเชื่อเกิดขึ้น เพราะการได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า การรู้จักกับพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นจากที่เราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่เรียน แล้วคุณจะมีความรู้และก็รู้จักพระเจ้ามากขึ้น เป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่รับพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเลยนะคะ และ คุณจะมีความเชื่อมากขึ้น เป็นไปไม่ได้ที่คุณไม่กินอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเลย และคุณก็ได้แต่อธิษฐานว่าขอพระเจ้าให้คุณเข้มแข็ง มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง คุณไม่รับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเลย คุณคาดหวังว่าคำอธิษฐานของคุณจะสำเร็จ แต่ชีวิตของคุณก็ยังดำเนินแบบเดิมๆ นี่ก็คือพฤติกรรมและการกระทำมันขัดแย้งกับการอธิษฐาน นะคะ ฉะนั้นเราไม่ให้พฤติกรรมของเราที่จะสอดคล้องกับคำอธิษฐาน เราไม่ทำในส่วนของเราที่จะทำให้คำอธิษฐานของเรานั้นสำเร็จ แต่เราโยนความรับผิดชอบนั้นไปให้พระเจ้าทำหมดเลย ขอการอัศจรรย์อย่างเดียว ชีวิตคริสเตียนหลายคนชอบทางลัดนะคะ ชอบทางลัด และก็ไม่ชอบลงมือทำ ไม่ยอมจ่ายราคา แต่คาดหวังว่าให้เป็นหน้าที่ที่พระเจ้าทำทั้งหมดก็ไหนบอกว่า พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งไหมนั่นไปนู่นเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ลุกขึ้นทำอะไรเลย พฤติกรรมขัดแย้งกับคำอธิษฐานนะคะ ต่อมาก็คือการดำเนินชีวิตที่ขัดแย้งต่อพระวจนะนะคะ เราไม่สามารถหลอกตัวเองได้นะคะ และเราก็ไม่สามารถหลอกพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน หลายครั้งเรารู้ตัวนะคะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นนะคะ เรากำลังทำและก็ ดำเนินไปโดยขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า เรารู้นะว่าควรจะทำอย่างไร แต่เราก็ มีข้ออ้างบอกว่าพระเจ้ารู้ว่าลูกเป็นเพียงมนุษย์ที่มีความอ่อนแอ พระองค์รู้ว่าลูกเป็นคนบาปนะ ลูกยังทำไม่ได้ ฉะนั้น การดำเนินชีวิตของเราไม่ได้ดำเนินตามถ้อยคำของพระเจ้า นะคะ เหมือนกับยอห์นบทที่ 15 ข้อ 7 ที่ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์และให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นมาฝังอยู่ในเรา เราจะสังเกตว่าเมล็ดพืชถ้าไปฝังลงในดินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเป็นเมล็ดพืชที่ดีมันก็จะแตกออกและเจริญเติบโตขึ้นเกิดดอกออกผล เช่นเดียวกัน ชีวิตคริสเตียนถ้ามีถ้อยคำของพระองค์ฝังในชีวิตไม่ได้ไปฝังที่สมองนะคะ ความรู้ในพระคัมภีร์ไม่ใช่ฝังที่สมอง ต้องฝังที่หัวใจ ฝังที่ใจ เป็นการตัดสินใจทำตามนะคะ ฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งคริสเตียนดำเนินชีวิตที่ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า หลายครั้งก็มักจะอ้างพระสัญญาของพระองค์ ก็ไหนล่ะ พระเจ้าสัญญาว่าจะตอบ พระเจ้าสัญญาว่าจะให้ เราก็อธิษฐานแล้วทำไมเราไม่ได้รับ ก็เพราะชีวิตของเราดำเนินขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้น ในพระวจนะของพระเจ้าก็จึง ได้เตือนไว้อย่างชัดเจนนะคะ หลายครั้งไม่เพียงแต่เราดำเนินชีวิตที่ขัดแย้งเท่านั้น หลายต่อหลายครั้งรู้แล้วก็ยังทำอีกนะคะ ไม่เพียงแต่ไม่รู้เท่านั้นที่ทำ แต่บางครั้งรู้ทั้งรู้ก็ยังทำอยู่นะ ฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกเช่นนี้ เราคาดหวังอะไรจากพ่อคะ ถ้าเราเป็นลูกที่ไม่เชื่อฟัง และไม่ได้ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพ่อ เราไม่ได้ดำเนินตามทางที่ถูกต้อง เราดำเนินตามทางโลก พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานได้อย่างไร เกรงว่าเมื่อพระเจ้าทรงตอบเรา กลายเป็นไปสนับสนุนเนื้อหนังของเรา สนับสนุนในวิถีที่ไม่ถูกต้องของเรา หลายครั้งพระเจ้าจึงตอบคำอธิษฐานของเราไม่ได้นะคะ ต่อมาในสิ่งต่อมาก็คือความขัดแย้งนะคะ ที่3ส่วนตัวก็คือ ความปรารถนาของเราขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้านะ ในพระธรรมยากอบบทที่4ข้อ1ถึงข้อ4ดิฉันจะอ่านให้ฟัง อะไรเป็นสาเหตุของสงครามและอะไรเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันในพวกท่าน มิใช่กิเลสตัณหาของท่านหรือที่ทำให้ท่านต่อสู้กัน ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ท่านก็ฆ่ากัน ท่านโลภแต่ท่านไม่ได้ ท่านทะเลาะและก็ทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะท่านไม่ได้ขอ ท่านขอและไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิดหวังได้ไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่าน ความปรารถนาขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า การอธิษฐานสิ่งที่ขอนั้นขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขออะไรในโลกนี้ไม่ได้เลยนะคะอันนั้นไม่ใช่ แท้ที่จริงแล้วประสบการณ์ในชีวิตของดิฉัน พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานอะไรมากมายในชีวิต บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งนั้นมันเป็นของฟุ่มเฟือยอีกซ้ำไป แต่พระเจ้าก็ให้ ในความเป็นผู้หญิงเราก็รักสวยรักงาม พระเจ้าก็ใส่พระทัยในสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ พระเจ้าก็ทรงโปรดประทานให้กับเรา แต่ในที่นี้ได้กล่าวไว้ว่าความปรารถนาที่ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า ก็คือการอธิษฐานที่เกิดจากความต้องการของเราอย่างเดียว เพื่อตัวเราเอง เพื่อความสะดวกสบายความสนุกสนาน เพื่อบำรุงบำเรอเนื้อหนังของเรา เพื่อประโยชน์ของเนื้อหนังของเรา เพื่อสนองความอยากของเรา ไม่ใช่เป็นความจำเป็น หลายครั้งคำอธิษฐานของเราไม่รู้จักสิ้นสุด เพราะเกิดจากกิเลสตัณหาความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เกิดจากความทะเยอทะยาน หลายครั้งก็เกิดจากความอิจฉา เห็นคนอื่นมีเราก็อยากจะมีบ้างนะ เห็นคนอื่นได้เราก็อยากจะได้บ้าง เราก็ขอบ้างนะคะ เมื่อเราขอเราก็ไม่ได้ และทำไมเราจึงไม่ได้ ก็เพราะเราขอผิดนะคะ เพราะเกิดจากกิเลสตัณหาของเรา ฉะนั้นหลายครั้งคำอธิษฐานของเราจึงไม่ได้รับการตอบสนองจากพระเจ้า เพราะภายในตัวเราเองนะยังมีความขัดแย้งกันอยู่ จึงไม่ได้รับคำตอบนะเป็นในชีวิตของเราที่ผ่านมาเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่ฟังคำอธิษฐานของทุกคน และพระองค์อยากจะทรงตอบ แต่หลายครั้งสิ่ง3ประการนี้เป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานไม่ได้ก็คือคำอธิษฐานที่ขัดแย้งต่อพฤติกรรมของเราก็คืออธิษฐานอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งนะอธิษฐานอยากจะมีชีวิตที่ดี แต่ก็ยังทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ต่อมาสิ่งต่อมาก็คือคำอธิษฐานที่ขัดแย้ง คือชีวิตที่ขัดแย้งต่อพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานแต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ดำเนินชีวิตที่ตรงกันข้ามกับพระวจนะของพระองค์นะคะ เราไม่ได้ทำตามพระวจนะของพระองค์ ประการต่อมาก็คือเป็นการอธิษฐานเพื่อสนองกิเลสตัณหาของเราเท่านั้น สนองความอยากของเราเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเป็นอุปสรรคที่พระเจ้าไม่ทรงตอบคำอธิษฐานของเรานะ วันนี้จะพูดถึงประการเดียวก่อนนะคะ คราวต่อไปจะพูดถึงอีก2ประการเกี่ยวกับความขัดแย้งที่เป็นอุปสรรคในคำอธิษฐานของเรานะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ